Minecraft แต่ถ้าผมโดนน้ำผมจะตาย
A few moments later.
ทำไมทำไม map มันโหลดอย่างนี้ โอเค เรามาเริ่มกันแล้ว Minecraft เราห้ามโดนน้ำโอ้โห เราเกิดตรงเกาะดีนะเป็นทะเลทราย ก่อนอื่นเราจะต้องตัดไม้แต่ว่าเราไม่เห็นต้นไม้เลยสักต้นเอ้ยนั่นไงต้นไม้ เดี๋ยวจะไปตัดไม้กันก่อนนะทุกคน เป้าหมายของคลิปนี้คือการหาเพชร หาเพชรอีกแล้ว เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอเพชรสักรอบ เออ เราจะต่อไปอย่างนี้ เชิบ โอเค เชิบ เออ เกือบไปแล้ว หวังว่าคลิปนี้เราจะเจอเพชรอย่างแท้จริง โอเค เราตัดไม้เสร็จแล้ว เรา craft pickaxe ก่อนดีกว่า ขุดลงไป หาหินนะทุกคน โอเค เราจะขุดหินมาสักประมาณหกก้อน แปดก้อนดีกว่า เสร็จแล้ว craft pickaxe มาสักหนึ่งอัน craft ขวานอีกหนึ่งอัน จากนั้นเราก็จะไปหาเหมือง เดี๋ยวเราจะตัดไม้ให้เยอะๆก่อนนะทุกคน เพื่อตุนไม้เอาไว้ โอเค เราจะไปหาเหมืองเพื่อที่เราจะได้ขุดลงไปเอาเหล็ก แล้วจากนั้นเราก็จะได้ไปขุดเพชรสักที นี่ทุกคนเราเจอเหมืองแล้ว เราโดดลงไปเลยดีกว่า โอ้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 นี่มันอะไรกัน นี่มันนี่มันเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่งกัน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  ทุกคนเมื่อกี้เราเจอ skeleton นะ เพราะฉะนั้นเราจะแอบซุ่มตรงนี้ โอเค อุ้ยกรง spawn
กรง spawn คือคือที่ครับครับเต้าครับเออครับคือคือครับ
โอ้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะขุดออกดีไหมเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยแป๊บหนึ่งเอาจะโยน เราจะต้องเออทำไงดีเอามันยิงกันเอง โคตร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 อย่ามาเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไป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 โอเค ทุกคนรอดแล้ว ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเพชรโอ้เรามีเรามีแอปเปิลทอง enchant กินเลยดีกว่า อุ้ยบางหามเราจะหาทานดีกว่าเรามองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย มีสองตัวดูไว้ หาทานทานอยู่ตรงนี้ทานอยู่ตรงนี้เหล็กก็อยู่ตรงนี้ โอ้โอ้อย่าเพิ่ง โอเคครับครับเลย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 ท็อตแสงไฟ โอ้ รู้สึกดีขึ้น เราขุดมาเยอะเลยดีกว่าอ้าวทราย เดี๋ยวเรา จริงด้วยอ้าว โดนน้ำเราตายนี่นะ
อี พี หน้าอยากให้หาอะไรคอมเมนต์มา